ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชม รถใหม่ของ Kawasaki มี ZX4R 2 คันนู้นนะครับ 300,000 กว่านะ ตัวนี้จะเป็นตัว SE ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง น่าจะเป็นรุ่นที่หลาย ๆ คนรอคอยและสนใจ แต่ไฮไลท์วันนี้ที่อยากจะพามาชม และมีคนคอมเมนต์บอกเราว่าพามาชมหน่อย Eliminator 400 นะครับ นี่เรียกว่าเป็นรถในสไตล์ cruiser ที่คลาสเล็กและน่าสนใจมาก ๆ เครื่องยนต์ 2 สูบ 400 ซีซีที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วเนาะ เพราะเครื่องยนต์ลูกนี้เนี่ยมันจะใช้อยู่ใน Z กับ Ninja 400 อยู่แล้ว เรื่องของมิติตัวถังเนี่ยมาในแบบ cruiser เลยคล้ายๆกับตัว 600 ที่ออกมาก่อนหน้านี้ของเขานะครับ Vulcan แต่ว่าเป็น sizing ที่เล็กลงดูคล่องตัวขึ้นสำหรับการใช้งานในเมืองครับ ระบบไฟหน้าของเขาเนี่ยจะมีไฟหน้าที่เป็นแบบ LED ลักษณะจะคล้ายๆกับในพวกตระกูล Z ที่เป็นตัวคลาสสิกนะครับ ไฟกลมล้อมกรอบด้วยสีดำเงาแบบนี้นะครับดำ piano black สวยนะ ดีไซน์สวยเลย แล้วก็บังโคลนหน้าต่างๆ คันนี้เป็นสีดำก็จะได้เป็นบังโคลนสีเดียวกัน โช้คหน้าเป็น telescopic นะครับ ล้อแม็กด้านหน้านี่ดีไซน์เรียบๆนะ ยางหน้า 130 เลย แม็ก 18 ก็ถือว่าดีไซน์มาสำหรับรถที่เดินทางใช้งานขับขี่ทางตรงเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ รถในสไตล์ cruising แบบนี้ ปั๊มเบรกฝั่งนี้นะครับจะเป็น Nissin แล้วก็ดิสเบรกมาพร้อมกับระบบเบรกแบบ ABS ABS Dual Channel หน้าหลังด้วยนะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นล้อ 16 นิ้วนะ ตามสไตล์ cruiser เลย หน้าใหญ่หลังเล็กนะครับ หม้อน้ำชิ้นครอบปีกตรงนี้จะเป็นพลาสติกที่จุดยึดต่างๆทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะ คันนี้จะเป็น standard นะครับ ถ้าการเปิดตัวในต่างประเทศจะมีเวอร์ชัน SE ที่เป็น Tourer ด้วย มีกระเป๋า มี GPS ต่างๆ เพิ่มเข้ามา ชุดเปลเนี่ย เฟรมจะเป็นแบบช่วงตรงนี้ฮะ จะแบบถักมาหน่อยนึง แล้วก็แขวนเครื่องแขวนเข้าไปกับตัวเฟรมแบบนี้ ก็น่าจะใช้เรื่องของน้ำหนักเนี่ยได้อย่างลงตัว balance ดีขึ้น เพราะไม่ได้แบบต้องเอาเฟรมมาอุ้มเครื่องอะไรใหญ่โต เครื่องยนต์นะครับ 2 สูบอย่างที่บอกไปแล้วตัวเครื่องยนต์นี้ Dual Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ 48 แรงม้า 37 นิวตันเมตร เกียร์ 6 สปีด โครงสร้างแบบเฟรมถักแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นโช้คแบบสปริงคู่นะครับ ปรับ preload ได้ ปั๊มเบรกก็เป็นคาลิเปอร์ Nissin ลักษณะเหมือนกับด้านหน้าเลย น่าจะเป็น 2 pot นะครับฟึบรายละเอียดต่างๆ อาจจะไม่ครบถ้วนนะ ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย พามาชมแบบไวๆ พอดีเดินผ่าน ท่อไอเสียก็จะออกต่ำออกเตี้ยแบบนี้เป็นในแนวนอนยาว ดูเท่เข้ากับทรงรถนะ ไฟทั้งหมดจะเป็นไฟ LED นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟท้าย ไฟหน้าจะเป็นระบบ LED ทั้งหมด เอ๊ะ ไฟเลี้ยวคุ้นเหมือนเคยเห็นจากบ้านไหนวะ <laughs> คุ้นมากเลยนะครับ ในส่วนของดีไซน์ของตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะสวยเห็นไหม เขาลงรายละเอียดถึงที่พักเท้าวางเท้าเนี่ย ที่ว่ารถในทรงเนี้ย ถ้าย้อนอดีตกลับไป มันจะต้องเป็นพักเท้าที่เป็นกลมๆแบบนี้นะครับ ถังน้ำมันขนาดใหญ่ ปั๊ม front คำว่า Eliminator นะครับ แต่ฝาถังน้ำมันเนี่ยแหม่ดูจะขัดตาสักนิดนึงนะ มาซะสปอร์ตเลย เรือนไมล์ครับ เป็นหน้าจอแบบ LED มีปุ่มปรับในส่วนของระยะทริปต่างๆ ได้นะครับ Range ODO Trip A Trip B อัตราสิ้นเปลืองนะครับ Average Fuel Consumption วัดรอบวัดความเร็ว ระดับน้ำมัน บอกตำแหน่งเกียร์ ในส่วนของก้านเบรกก้านคลัตช์ก็แชร์ออกมานะครับจากเพื่อนร่วมรุ่น ของเขาไฟเลี้ยว LED ทรงคุ้นเลย เสียดายนะครับที่เอามาโชว์เป็นแค่รุ่นนี้นะ ราคา 220,000 นะครับ 4,000 สำหรับ Eliminator 400 คันนี้ลองคล่อมให้ดูหน่อยแล้วกัน ระยะจากพื้นถึงเบาะเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับ ปึ๊บ จะอารมณ์คล้ายๆกับ Naked Cruiser ที่พักเท้าเนี่ยจะอยู่พอดีกับตัวถังนะครับ โดยที่พักเท้าไม่ได้ถูกยื่นไปด้านหน้าที่เป็นแบบ Cruiser ขนาดแท้ แบบนี้ก็จะมีความเป็น Naked ใช้งานในเมืองมีความคล่องตัวอยู่เนี่ยปุ๊บ เห็นไหมเข้า grip ง่าย ถ้าเป็น Cruising จริงๆ เขาจะต้องพักเท้าแบบนี้ ก็อาจจะต้องไปดัดแปลงกันสำหรับคนที่อยากได้ในโซนของ Cruising แต่จุดยึดเนี่ยก็ต้องหากันนิดนึงนะ ไปแบบนี้เนี่ยอาจจะเมื่อยเข่ากันแน่นอนสำหรับพี่ๆผู้ใหญ่ที่สนใจจะเอา Eliminator ไปใช้เดินทางไกลๆยาวๆนะครับ ถังน้ำมันใหญ่ดีน่าจะเดินทางได้ไกลนะครับ ราคา 224,900 สำหรับ Kawasaki Eliminator 400 คันนี้ วันนี้ฝากกด Subscribe ให้ Ken สักหนึ่งที ข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนต้องขออภัย พบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ